สีสีแก้ววันท่าแล้วให้สมพรศรีสุทโธแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย
ที่พระ
ขอวันทายอวายญาศรีปทุมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดาลทวน ขอให้บนสู่คำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างชิวพระไตแก้วหุงเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาพรมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ฟ้านาคาเจ้าปราจาเรือน เสินทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยเงินดี
ลงสี ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผม ขอโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันสร้างกับพระอาจารย์นะครับผม วันที่ 13 กันยานะครับผมวันอาทิตย์พระอาจารย์ไม่อยู่วัดนะครับผมลูกศิษย์ท่านใดจะมา ไม่เจอพระอาจารย์นะครับผม ไปงานนิมนต์ พุทธาภิเษกหล่อพระที่วัดน้ำยืนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ให้ดูนะครับผมองค์ปู่องค์ย่ารอทำสีนะครับ แล้วก็ โมทนากับคณะศรัทธาเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันสร้าง ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม